โอ้ยพี่ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
เฮ้ยพี่วัน ครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยผมนึกว่าพี่จะไม่ เอ้ย
น้อง พี่เหมือนเห็นตัวเองเลยนะตอนที่พี่ไปจีบพี่ไปอ่ะ
จริงเหรอ
น้องนี่น่ารักแต่เด็กเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยใส่ฟิลเตอร์ก่อนแง่ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้โห
โอ้โห
น้อง
เปิดเลย
อย่าเขินสิ อย่าเขินนะเร็วๆเป็นเด็กต้องกล้าแสดงออก
พี่ เอ้ยทุกคนครับเดี๋ยวพึ่งนะ
สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะน้องสไปซ์บอกว่าจะอะไรนะร้องเพลงให้พี่เก๋
โอ้โหพี่เก๋ร้องเพลงให้
แล้วเมื่อกี้ไหนน้องบอกว่าอ๋อผมชื่อสไปซ์เหมือนกัน
พี่จะไปเหมือนกันพี่
ร้องเพลงให้ฟัง
ไม่พอพี่เก๋ผมเขิน
เอ้ยพี่งั้นพี่ไปละ
โอ้โหได้พี่
อ้าว
อุ้ย
ครับบ๊ายบายจ้า เห็นไหมคนดูเขาอุตส่าห์รอน้องเขินอ่ะ
โอ้โหให้ผม
โหไม่ใจสู้เหมือนพี่เก๋เลยเออ
นะ พี่ให้ผมร้องเพลงอะไร
อ้าวน้องร้องเพลงพี่เก๋เมื่อกี้ เห็นน้องร้องเพลงพี่เก๋อ่ะ
เฮ้ย
เอาเพื่อนๆไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้เนี่ยเพื่อนๆผมหายหมดเลยเนี่ยมือกีตาร์ผมไม่มี
โอเคจ้าสู้ๆนะ
ขอบคุณครับ
ตั้งใจทำงานนะคะโหเป็นเด็กที่ทำงานเก่งแต่เด็กเลย
ขอบคุณครับ
อยากฟังน้องไปร้องคู่พี่เก๋ครับ
ค่ะ
โอ้ยพี่ก็อยากเหรอคะ หนูเขินจังเลยช่วงนี้พี่เก๋ไม่ค่อยได้จับไมค์เลย จับแต่รีโมทตอนนี้ช่วงนี้มันร้อน
ผมไม่ ลง story ร้อง ก่อนเลย
โอเค จะร้องเพลงไหมเนี่ยพี่ไปแล้วนะ
ไม่อยากฟังจริงเหรอ
สวัสดีครับทุกคนพี่ไปแรปหน่อยครับ นี่บังออนบังออนไหนร้องเพลงบังออนให้ฟังหน่อยสิ
พี่เดี๋ยว ได้เหรอ มาเล่นกีตาร์
แล้วเดี๋ยวโดนจับไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่เก๋คะร้องเพลงหน่อยไปหยิกไปหยิก บังออนบังออนมีคนขอบังออนมาเขินจังบังออน
ออนเหรอ
บังออนเหรอ
พี่ผมไม่กล้าเพลงตัวเองมันจะแบน
แต่ว่าพี่ว่าน่ารักนะเราอ่ะ เออขำดี เอ้ยเอ้ยมีเกาหัวด้วยไป บังออนสักเพลงหนึ่งไป
โอ้ยพี่เก๋
อ่ะถ้าไม่ร้องตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปฟังใน YouTube ก็ได้นะ
ได้เดี๋ยวผมกลัวว่าผมจะร้องไม่เพราะเหมือนก็จะบังดิ
พี่เก๋คนดู 12,000 คนแล้ว ถ้าไม่ร้องเดี๋ยวคนไปนอนหมดแล้วตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง แล้วทุกคนนอนกันกี่โมงคะ
เดี๋ยวผมไปเรียกมือกีตาร์แป๊บนึง
น้องเขามีความพยายามนะคะ ต้องไปเรียกมือกีตาร์ก่อนนะ จีบเด็กเหรอพี่โอ้ยพี่เก๋เหรอ พี่เก๋ไม่จีบใครเลยค่ะช่วงนี้ พี่นั่งสมาธิ อยู่บ้านนะไม่คิดถึงเรื่องจีบเรื่องอะไรเลย ร้อง ร้องเลยร้องเลย ตีสี่ตีสี่ตีสี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวรอน้องสไปซ์ก่อนนะคะน้องเขาไปเรียกมือกีตาร์ค่ะ หนูนอน5 ทุ่มค่ะเอ้ยนอนประมาณ5 ทุ่มตี 2อ๋อตี 4คือหมายถึงนอนตี 4เหรอโอ้ นอนดึกเหมือนกันนะเนี่ย นอนเที่ยงคืน โอ้น้องนอนกัน4 ทุ่ม5 ทุ่ม พี่เก๋กินเด็กทำไมพี่เก๋ไม่ลงคลิป
กำลังมา
มือกีตาร์มายังพี่เก๋ไม่กินเด็กพี่เก๋ไม่กินเด็ก
กำลังมา
พี่มาไลฟ์กับน้องเฉยๆ โอ้โห
แป๊บหนึ่งครับพี่กำลังมา
รอมือกีตาร์มากันนะฮะ
เฮ้ย พี่ผมมาร้องให้พี่เก๋ไก๋สไลเดอร์ฟังเหรอ
หนูนอน4 ทุ่ม เออเป็นเวลาดีค่ะ4 ทุ่มคือเวลาที่โกสฮอร์โมนหลั่ง
นี่ไง อยากคุณไม่เชื่อผม
พี่เก๋ไม่ค่อยทำคลิปเลยตอนนี้ให้ พี่ๆคนอื่นๆเขาทำคลิปนะฮะช่วงนี้พี่เก๋ก็นั่งสมาธิมือกีตาร์มาแล้ว เดี๋ยวจะเก๋จะเงียบฟังนะตั้งใจฟัง นะนี่เดี๋ยวพี่จะทำเป็นเหมือนแบบเฮ้ยแบ๊วแบ๊วเขินๆแล้วก็ ดัดขนตา ฟังคนร้องเพลงให้ฟัง พร้อมแล้วบอกนะคะ
คุณ
เร็วไปวะ
ว่า ผมดันเดินเจอ มอง แล้วก็หัวใจ อ่อนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอ ต้องการเธอแค่เท่านั้น หวังมีใครอื่นช่วยนางฟ้าหนึ่งสวรรค์อยากเห็นอยู่นางตื่น เดินเจอแม่บังอรสวยนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นอยู่ในยามตื่นนางนี้นอนหลับไหลก็ข้างกายมีกันและกันในตอนตื่น อยู่ข้างใจในเช้าทุกวันไม่คมขืนมีเธอกับฉันในทุกวันและในทุกวันสำคัญ มีแค่เราเท่านั้นพอใครจะมายุ่งแค่ต้น เอาเพียงแค่เธอนั้นแค่ฉัน แต่ก็มีแค่เธอสัญญากันจะอยู่กับฉันมีแค่เรา พอว่าเธอ ก็ มีเพียงแค่เราผมดันบังเอิญเจอแม่บังอรสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ เธอนอนหรือยัง <laughs> ดึกแล้วเธอฟังเพลง ลองให้ฟัง ไปแล้ว คำสัญญายังรอ ตรงไล่หน้าแม่ดอกจะบาฉันไม่มีใครหรอกนะ บางทีอาจมีเพอไปแต่ว่าฉันไม่ได้เจตนาฝากคำลงไปปากกา ฉันนั้นขอสัญญาว่าในตอนนี้ เจอคนเดียว บังอรสวยเหมือนนางเอกละคร
งอนงอน
หัวใจ อ่อนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอพอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ ในยามตื่น เย่
พร้อมมากค่ะ
ขอบคุณครับอ้าวตาพี่ร้องแล้ว
โอ้โห ไม่มีมือกีตาร์เออ
ก็มันเรื่องของฉัน
พี่เก๋ร้องเพราะมากเลยครับ โอ้ยังไม่ได้ร้องเลยฮะ
ไปกินกุ้งนะครับ
โอเคขอบคุณครับ สุดยอด
เฮ้ยเอา
เก่งมากตัวเล็ก
ครับ
กำลัง
เฮ้ย
ซอยกุ้งอย่างเมามัน
พี่ไปแล้วนะ
ขอบคุณครับพี่เก ครับบ๊ายบายครับพี่
เดี๋ยวพี่ไปดัดขนตาก่อนนะ ค่ะดัดต่อก่อนนะเดี๋ยวไม่งอนนะ
ได้ครับ ผมเอ
ดัดที เป็นคนไม่งอนแต่ขนตางอนนะเป็นคนไม่ขี้งอนแต่เป็นคนขนตางอนนะนักฆ่าขนตางอน เล่นมุกอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปก่อนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับร้องเพลงอะไรนะบังออนเหรอ
พี่ฟังไหม
ไว้จะไปติดตาม พี่ฟังพี่เห็นอยู่น้องเล่น MV แล้วก็มีแบบ ไปถ่ายที่ทุ่งนาใช่ป่ะ
ใช่พี่
แล้วตอนจบก็มีโบกมือบินโดรนใช่ป่ะ
เฮ้ย ไปเอามาจากไหนเนี่ย
พี่ดูจริง
ขอบคุณครับ
มันเด้งเด้งขึ้นมาพี่เลยดูปกติพี่
อืม
ฟังแต่สวดมนต์ธรรมะ
เนี่ยผมเห็นพี่ฟัง
งงดิมาอะไรเนี่ย
ผมอ้าย เรากับออนนะ
เดี๋ยวพี่ไปฟังเพลงอื่นๆด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอฟังเพลงพี่แล้วพี่ทำออกมาน้องมาฟังด้วย
ได้ครับแล้วพี่ไม่ทำกับผมเหรอ
ได้ครับ ทำอะไรครับ ทำเพลง
เพลงไงพี่
เพลงอะไรน้องจะทำเพลงอะไรให้พี่อ่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะพี่
เดี๋ยวพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
จ้าสู้ๆนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ผมดันบังเอิญเจอแม่บังอรสวยเหมือนนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันก่อนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นอยากมีเธอนอนหลับไหลข้างข้างกายมีกันและกันในตอนตื่นมี ในเช้าทุกวันไม่คมคืนมีเธอกับฉันในทุกวันและในทุกวันคงสำคัญ มีแค่เรา จะไม่ยุ่งยากสนมันขอเพียงแค่เธอนั้นมีแค่ฉัน เดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอรักดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอคืนนี้พี่ได้เงินแล้วพี่จะเอาไปฝากเธอแม้เธออยู่ที่ไหนจะเอาสินสอดไปฝากเลยเธอจะเอาอะไรบ้างลองเลือกคิดเจนดีออกบอกเธอฝันดีทุกคืนก่อนจะนอนหาผู้ชายที่ไหนนั้นมันคิดจะมองอย่ามายุ่งละกันนะเจอกระสุนเป็นโลกสองเธอบัญชีอะไร ถึงหน้าตาของฉั
เหมือนกับโจร
เธอนั้นต้องฉัน
โจร
เธอทำให้ฉันเหงา
เอาลง
เธอสวยกว่าใครแล้วแน่นอนมีผู้หญิงในใจคนนั้นคนนั้นคือเธอ เธอนั้นใครก็เรื่องกันนั้น
เลยเจอกันที่เลยเจอกันที่เลย
ผมโคตรจะชอบเลยครับพี่เก๋ไก๋
<laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ อันนี้คือ character <laughs> ชีวิตจริงอ่ะ เขาไม่ได้เป็นแบบนี้กับทุกคนนะ จริงๆก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> อยากเจอจังเลยไอ้ยะ เอาไว้เจอกัน เมื่อ โควิดหมด